อยู่เนาะ
โดย
โอ้
อืม กินกัน
ตั้งแต่ท่านได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่มีแต่หาบแต่บัวแน่ขายเจ้าเนาะ
แม่น
โอ้ตอนเข้าโรงเรียนเคยเอาไปขายอยู่บ่
ทุก
เคย
อันนี้มันเป็นก็แต่เจ้าของเรียนพุ่นบ่
แม่น
โอ้ ช่วงเข้าโรงเรียนนี่ก็เป็นแม่ค้าน้อยขายดอกบัว
สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้เราก็อยู่ที่หนองบัวคือเก่าเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็สิมาหาทางสาวต้านั่นแหละเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็สิมาเบิ่งมาชมน้กันเนาะถึงเป็นสะพานหักและก็สะพานบุญร่วมกันนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบาบอยก็ได้ทำสองอย่างเลยเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมน้กันเลย ทาง สาวต้าเลยเนาะก็สิบ่เว้าหลายใจห่างไปเบิ่งไปพบไปพ้อน้กันเลยเนาะเพราะว่าสาวต้าเปิดใจ นั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยเว้าปานใดเนาะก็ ขอโทษขออภัยนำเนาะ FC ทุกคนก็ถ่ายความน่ารักของน้องเพิ่นอะไรเนาะเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกัน ทางสาวต้า คน ที่เพิ่นว่าที่เห็นใน หลายๆคลิปนั่นแหละเนาะที่ว่ามาถ่ายน้องเพิ่นนั่นแหละเนาะอ่ะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยทางสาวต้าโดย
ของตาเนาะ
สบายดี
สบายดีเนาะ
โดย
<laughs>
โอ้
สาวกีตาร์
งามแท้มื้อนี้ว่ะ เฮ็ดปล่อยๆอยู่ ไหม เนาะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวกีตาร์
ลมก็พัดตึ๊ด
ลมพัดเนาะหนาว หนาวอยู่บ่เจ้าก็
ๆหนาว
อยากไล่อยู่บ่คนก่อน
อยากได้ <laughs>
<laughs> อยากไล่ได้ว่าโว้ยหาไว้ๆหน่อยก็โว้ย
อืม
อ่ะมันหนาวได้เดี๋ยวนี้นะเราอยากไล่คนโกรธได้เดี๋ยวนี้นะ
แม่น สาวกีตาร์เนาะ
ได้มันบ่มีผู้โกรธแล้วมันหนาวหน้าหนาวแล้ว
แม่น
อดใจแล้วเนาะ
แต่รอสักนิดนึงนะ
โอ้ อยู่บ้านอยู่เพื่อนคือเก่าเนาะ
โดย
นี่ลงเอาแล้วบ่ดอกบัว
ลงแล้ว
ลงแล้ว
<laughs> แม่น้
โอ บ่จังบ่ลงเอาดอกบัวนะ
บ่จังแต่แข็ง
<laughs> บ่จังแต่เจงพี่น้องเอ้ย เนาะ
สาวตาบ่ทำได้แข็ง
ขายซุมื้อบ่ ตัวนี่ล่ะน้องละ
อาทิตย์หนึ่งขายเทื่อหนึ่ง
อาทิตย์หนึงลงเก็บเทื่อนึง
โดย
อ๋อ กว่ามันสิใหญ่นำบ่ทันว่าซั่นซะ
โดย
ปลูกบัวนี่ ปีหนึงนี่ได้หลายเติบอยู่บ่
ก็หลายอยู่
หลายอยู่เนาะ
โดย
โอ
อื้ ม กินกัน
ตั้งแต่ท่านได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยนี่มีแต่หาบแต่บัวแน่ขายเจ้าเนาะ
แม่น
โอ้ตอนเข้าโรงเรียนเคยเอาไปขายอยู่บ่
ทุก
เคย
อันนี้มันเป็นก็แต่เจ้าของเรียนพุ่นบ่
แม่น
โอ้ ช่วงของเรียนนี่ก็เป็นเด็กข้าน้อยขายหลงบัวพี่น้องเลย
คุมื้อนี่ก็ยังหามอยู่บ่ล่ะ
ข้ามาแต่ไทยนี่ข่อยว่ายันบ่ได้หา
บ่เขามาเอาเด้เขามาเอาอยู่หนอง
อ๋อ อ๋อเขามาเอาเฮานี่เป็นคนรับลงเอาให้เขาบ่
แม่น
เดี๋ยวให้เขาลงเอาเองมันราคาถูกมันราคาตกเลยเนาะ
แม่น
ขายแบบใดนะส่วนหลาย
ก็
ขายเป็นกิโลมาหรือว่าขายเป็นมัด
ขายเป็นมัด
มันหนึ่ง
มัดหนึ่ง 5,000
ปั๊ม เอามันหนึ่ง5,000
โดย
มันมีกี่อันนะมัดหนึ่ง
สี่หมาก
สี่หมาก
สี่หมาก 5,000
โดย
สี่หมาก 5,000
ก็มาตัวใดมันน้อยก็แถมได้เนาะ แถมห้าหมาก
โดย
5,000 แต่มันใหญ่นี่ก็สีพี่น้องเลย
เขาเอิ้นบัวอย่างไรบัวกินหมาก บัวแบ่บ่
บ่กินหมาก
บัวแว่บัวตัวน้อยๆนะเนาะ
โดย
อย่าว่าบัวแบ่ <laughs> บัวกินหมาก
แต่ว่าบัวที่ว่าเพิ่น ตำเพิ่นยำ กินน่ะมันคนละแบบ
อันนี้การไปแกงได้หรือปะ เคยภาษา
บ่แกงบ่ได้
อันนี้กินแต่ตัวนี้บ่
ย่านว่า
โดยกินแต่หมาก
กินแต่ มาเอาถ้าเอาดอกเอาอย่างมันนี่ลงมันกินมันพรก็ได้บ่
ได้
เจ้าคือบ่เด็ดขายนะวันพระ
ฮะ
ดอกมันนะคือบ่ไปเด็ดขายมันขายวันพระนะ
บางมื้อเขาก็มาเอา
บางมื้อเขาก็มาเอาเด็ดให้เขาดอกจูมหรือดอกบานส่วนหลาย
ดอกจูม
อ๋อ ดอกบานเขาบ่ซื้อป่ะ
บ่
อ๋อ
ดอกจูมแน่เนาะดอกบานมันกับน้ำมือมันสีเหี่ยวสีหยังไปแล้วบ่บ่
เอาย่านวะผมว่า
เขาบ่ได้อยากซื้อใด ก็สิซื้อแต่ดอกมันตัวมันจูมมันงามไปนะแบบเดียวกับผู้ชาวไปนะคำเท่าไรก็เจ้าสิมักบ่ซะ เจ้าก็ยังแต่ถ่ายคลิปก็ยังอยากถ่ายแต่ผู้สาวจังน้อย
ปานนั่นดิ
เอากับคนงามแบบนี้ก็เที่ยวมารู้มาเห็นบ่ งามคือสาวต้านี่ยังบ่มีคนติดใจเราอยู่เที่ยวมาหาดูในจังน้อย
อืม
แม่นเราอาจสิ
สิหยัง
นะ
อย่าเราเลือกบ่
อาจ บ่แม่นเราอาจสิเลือกหรือว่าแนวใดนี่แหละเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
เจ้าเลือกบ่สาวต้า
บ่ได้เลือก
บ่ได้เลือก
แม่น
แต่มันยังบ่มีเนาะ
ยังบ่มี
อ๋อ
อ๋อยังบ่มี บ่ได้เลือกแต่มันยังบ่มี
ถ้ามีนี่คือจวดคือจาดเลยนะเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเปิดใจนี่ได้ร่มน้ำอยู่บ่จักคนนั่นที่ว่าถ้าเปิดใจไปนี่มีคนโทรมาแบบลมได้ร่มกันอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่
โดย
อ๋อ พวกแชทพวกหยังมานี่ก็มี
มี
เห็นว่าเปิดใจไปยังบ่มีคนลมจักดีนี่ห้วย เป็นไปบ่ได้แหล้วเขาตาบ่ถึงแน่เนาะ
แม่น มันก็ต้องได้ลมอยู่แล้วบ่ลมหน่อยก็ต้องลมได้
เนาะ ได้ลมนะพี่น้องเลย
ทางสาวตาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
กินข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
กินปิ้งไก่
ปิ้งไก่
โดย
กินปิ้งไก่อีกแล้วเนาะ ตายแต่แม่มันและไก่อะมันสิบ่ได้ลูกจักเทื่อแล้วเนาะบาดนี้ กินแม่กินแต่แม่มันมาลูก มันก็บ่ได้ไข่บ่ได้ผักมันแล้วบาดนี้
ซื้อเอาไก่เนาะ
อ๋อ
โดย
บ่ได้เอาไก่เจ้าของพี่น้องก็ซื้อเอาว่าซั่นซะ
อืม
เอาไก่เจ้าของมันก็ใหญ่นำบ่ทันคือว่าเอาไหน สตาร์นี่เกิดวันหยังสตาร์
เกิดวันเสาร์
วันเสาร์
โดย
โอ้หลักซุ่มอยู่นี่
มามามา
เกิดวันเสาร์เมื่อกี้เนาะบ่อยเนาะ
แม่น
เกิดวันเสาร์
มี วันเสาร์อายุ27 ปีแล้วสาวตาล วันเสาร์แต่ว่าสิถามอยู่ว่ามันปีมันหยังน่ะ
โอ้ไปสิฮู้คักแท้โต
เนาะ
<laughs> เนาะ
เอาฮอดวันที่
อันนี้คือเรือนชานของสาวต้าบ่นี่
บ่เฮือนเอื้อย
เรือนเอื้อยเนาะ
โดย
ออกมาอยู่เรือนเอื้อยพี่น้องเอ้ย
เลยแต่ว่าเพิ่นอยู่นี่นะอยู่นี่ตลอดเนาะ
โดย
คำอยากทายเพิ่นก็ต้องมาเฮือนเอื้อยเพิ่น
แม่น
เพราะว่า
ปกติอยู่ไสจ้ะ บน อยู่ปัจจุบันนี่
อยู่นี่แหละ
นอนอยู่เรื่อยๆนี้
โดย
อ๋อ
เราจะหาคนมาสร้างเฮือนให้อยู่นำกันกับเราอยู่
หาคนอยู่กำลังหาบ่ตอนนี้
โดย
ธรรมดาพี่น้อง FC ต้องจัดแล้วแบบนี้พี่น้องเนาะ
กำลัง
สาวต้า
งามบ่สาวตา
น้ำตุแม่น
เนาะ เจ้าเห็นคลิปจุงข่อยลงเจ้ายังอยากมาเด้อ
แม่นข่อยอยากมาโลดนี่น่ะ
FC เจ้าโหดได้แต่เก่าเนาะ
สุดยอดแล้ว เป็นสิให้ขอไลน์ให้เลยเด้นี่นะ
บ่
แม่น พอแฟนสิเปลี่ยนคอไว้อยู่
เลยเลย
ยังหลาย
ฮะ
ยังหลาย
โอ้ย ไลน์บ่อย
โอ้โห
นะครับ ปิ้งไก่ต้มไก่ก็มื้อเด้สาวตาเนี่ยเรางาม
โอ้ไก่หลายบ่
หลายไก่ซื้อ
อ๋อ
ต้มเป็ดก็มีทำไมอยากกินต้มเป็ดบอกเราต้มเลย
แม่นบ่ เป็ดละลายเป็ดไก่ละลาย
นี่อยู่ตรงไร่ตรงนาเนาะนอนทำนอนนาเด้นอนนาเลี้ยงไก่เด้
ธรรมดาเนาะ
บ่ได้ขายแต่อันดอกบัวไก่ก็ขายเราอะ
หนองบัวก็ขายอีก
แม่น
โอ้หนองบัวเนาะ
แม่น
นอนนาเลี้ยงดอกบัว
ขายหลายอย่างเนาะ
โดย
แบบว่าอันเฮาปลูกบัวแบบนี้เฮาก็เลี้ยงปลานำอยู่
เลี้ยง
มันก็ใหญ่อยู่บ่ซะตะ
ใหญ่
อ๋อแต่ว่าเฮาเอาไว้ได้ยากเนาะ
เห็นได้เขาจะเอาใด
โดย
ดูดน้ำติด
ฮะ ดูด
อ๋อจัก
ถ้าบ่ดูดนี่เคยบกอยู่บ่หนองกวางเลย
บ่
โอ้กุ้มตลอดแล้งตลอดปีเลย
เคยบ่ น้ำลายเนาะ
โดย
แสดงว่าหน้าเจ้านี่ก็สิได้ลำก่อนหมู่เพราะว่ามีน้ำเด้
แม่น โดย
มีน้ำก็สิได้ดูดสิได้หยังลำแบบ แล้วก่อนบ้านก่อนเมืองนะคำว่าเฮ็ดตวงเฮ็ดทันกันเนาะ
โดย
สะดวกสบายผู้ใดอัน อาจจะได้มาเป็นลูกเขยบ้านนี่ก็คือว่าลำนาแล้วก่อนหมู่
บ้านนะนี่เอิ้นบ้าน
บ้านพินใต้
ใต้เนาะ
โดย
ทางใดเข้ามาทางเผยหมอกนี่แหละพี่น้องเอ้ย ใต้
ผู้ใดอยากมาเด่นมาชมว่าซั่นซะเนาะ
แม่
ตั้งแต่ FC อยากมาเยี่ยมมายามมาได้บ่จ๊ะตะ
แม่
ได้
มาได้เนาะ
เจ้าสิบ่แล่นพบเพิ่นบ่
โดย แล่นใส่
เรียนใจ
<laughs> แล่นใส่เลยพี่น้อง
ว้าวพอแฟนน้อยคาแล้วตอนนี้
เรียนใจเลยกับมา
สุดยอด
FC มานี่บ่มีครบพี่น้องเลย เนาะ
แปลว่า อายุกฎเกณฑ์ของเพิ่นในตัวเวียงเพิ่นสิประมาณใด
ถามเราเลยเจ้ายังบ่ได้ถาม
ตัวเวียงถามแล้วบ่
ถามแล้ว
โอ้
มีแต่ยังว่า FC เจ้าบ่ฮู้
แม่นเพราะว่าพ่อแฟนอาจสิเคยเข้ามาพี่น้องอยู่เนาะ
ถามเราได้ไหม
เป็นวัดพ่อแฟนก็ได้ แล้วว่าอายุนี่ นอกจำกัดบ่หรือว่าประมาณใดที่ว่าพอสิรับได้
<laughs>
ฮะ
อายุวะ
แม่น
อันนี้ผู้บ่าวนะฮะ
อายุผู้บ่าว
แม่น
อืม
ก็ประมาณ50ลงมานี่แหละ
ลงมา
50 60
60ได้บ่60
<laughs> ลมกันก่อน
โอ้
ผมคิดนี่ต้องร่วมกันเบิ่งก่อนว่าซั่นซะตาม
60ต้องล้มก่อน
โดย
50นี่บ่ล้มก็ได้บ่
<laughs> เอาเลยวะ
50นี่เอาเลย
คือโหดแท้
โหดเลยแต่ละโหดเลย
แต่ว่า50 60หรือว่าอายุน้อยหลายก็ต้องล้มกันก่อนเนาะ
โดย
โอ้คือว่าบ่แม่นน้องแล้วเนาะพ่อแฝดก็ อายุก็ส่ำกันเนาะ
ทำกันเจ้าสิเอิ้นน้องๆก็ได้เอิ้นให้เกียรติกันเด้
แม่น แม่น
เฮาเป็นชายเฮาต้องอยากเป็นอ้ายแหน่จักหน่อย
โดย
จังซั่นบ่
ให้เจ้าของแก่หน่อยนะนึงไป
ให้เกียรติเพิ่นเนาะ ก็ต้องแบบว่าการที่ใช้ คู่ชีวิตเราก็ต้องศึกษาแบบเว้าให้เข้าใจกันแหละเนาะพูดคุยกันก็ได้
โดย
ก็พอเพจจะว่าเข้าโรงเรียนห้องเดียวกันไหมจ๊ะอายุจำกันได้
บ่ดอก
นะ
ย้านเราเรียนก่อน
บ่นะ เจ้าเรียนรุ่นใดคนในบ้านกัน
เรียนรุ่นใด
รุ่น สิว่ารุ่นใด
คนบางโคกนะอ้าวเบาเปรียบเทียบคนบางโคก
แม่น คนมันโคกก็ได้
เซาตีบเด้
สติ
รุ่นก่อน
รุ่นก่อนจะบ่
แม่นรุ่นเอื้อย โอเค เรียนรุ่นน้อง
ถามไปแนวอื่นถูกต้องตาม
แม่วิทย์ยามเรียนแหละเนาะ
แม่นมิดเลยมีแต่จะหา
ไม่ได้ย้ำเถ่าลง
ยาม
แม่น
ฮักยามหยังคุณแน่บาด
ทางด้านสาวต้านี่บ่ได้เคยไปไทยมาก่อนบ่
เคย
เคยเนาะ
โดย
แบบ ไปดนอยู่บ่ไปไทยกะ ไปได้จักปีจักเดือน
กะ ดนอยู่
ไปดนอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
แบบมันเฮียนนี่เฮียนจบม.7 ได้บ่จัง
จบม.3
อ๋อจบม.3 ออกมาในก็ไปไทย
โดย
โอ้ จบม.3 ของมาก็ไปไทย
แม่น
แต่ที่แล้วว่าหาดอกบัวขายอยู่เด้ในโรงเรียนกันแล้วอะ
แม่น
พอแฟนน้อยชื่อบ่อย
แม่น
มักบัว
โอ้แบบขยันเนาะ อืม
ถ้ามาแต่ไทยนี่เพิ่นเปลี่ยนระบบใหม่โดยเขามาเอาอยู่หนองโลดแล้วอะ
สุดยอดเนาะ
แม่นเลยบ่ได้หัก
บ่แม่นเราเลี้ยงไก่ตีขายนะผมจ้ะ พอแฟนน้อยเจ้าผู้มาไก่ตี
แม่นเนาะ มักเบิด บ่ได้ว่าแต่ไก่ อีหยังก็มักนะ เนาะตัวเวีย
แม่นคนงามแบบนี้ก็มาคือกัน
มักเลย อากาศก็สิเย็นแน่ๆนี่เนาะเรือนอยู่
แคมน้อง
ที่โล่งแน่แม่นแคมป์หนองก็แม่นอยู่มันอยู่โล่งเด้
อยู่นอกเนาะ
อยู่นอกทุ่งนา
เราบ่ต้องใช้พัดลมแล้ววะ
ว่า แล้วเว้าบ่ได้เลยคำคนขี้ฮ้อนน่ะเอาเข้าในเฮือนนี่มันบ่มีลมดวงเนาะ
แม่น
แต่สิได้ใช้อยู่เด้
ฮ้อนคือเก่า
เพราะเฮือนเพิ่นบ่ได้มีช่องลมนี่
แม่น
หนาวนี่เข้าไปในเฮือนนี่อุ่นซุย
อืม
แต่พอเราจังบ่อยากหาคนกอด
<laughs>
ก็หาอยู่พี่น้องเนี่ยยังบ่มีเนาะ ที่เพิ่นก็ถามกันเข้ามาหลายอยู่ตามสถาน
แม่
แต่บางเทื่อบางทีมันอาจยังสิบ่แม่นคนที่ใช่ มันก็เลยบางเทื่อก็ยังสิบ่ได้คุยกัน ถ้าว่าคนเฮามัน คนที่ใช่นี่ห้อยนั่นก็ทักมาบัดเดียวตอบกลับรับกันเลยก็มีได้เนาะ
มักเลยบ่
เราบ่ได้ได้มักเลยเด้
จวดจ้าดเลย
จวดจ้านเลย
อืม
นี่คือว่าทางสตาร์นี่เราถ้าว่าคุยกันโอเค
ธรรมดา
อ่านว่ารับมันยังเลี้ยงดูได้ คักแน่แหละสามารถลงไปอยู่ไทยได้เด้สตาร์เราว่าบ่ค่อยมีภาระพอปานใด
แม่นบ่สตา
โดย
ลงไปไทยก็สะดวกสบายดีกว่าเงิน
แบบว่าประมาณจักเดือนแบบเจ้าสิให้โอกาสหรือเวลาได้ ศึกษาดูใจกันนี่
ถึงจะคุยกับเพิ่นน่ะ
โดนบ่
แบบว่าเวลาสมมุติเจ้าได้ลมกับผู้บ่าวนี่แบบเจ้าสิให้เวลาเพิ่นโดนบ่คือว่า
นะ แม่น เดือน2 เดือน3 เดือนก็ว่าไป
แม่น
จักเดือนอะไร
3-4 เดือนนี่แหละ
3-4 เดือนนี่
3-4 เดือน
โดย
คือว่าพร้อมคำว่ามีพร้อมในหอบคำหมากมาได้ เนาะ
แม่นถ้าคุยกันเข้าใจ
อ๋อ 3-4เดือนคือว่าไวเด้นี่เนาะ
ถ้าคุยกัน
แม่น
3-4 เดือนนี่ถ้าคุยกันเข้าใจนี่หอบคำหมากมาเลย ตัวจัดเลย
ถือว่าไวเนาะพี่น้อง
แม่น
คือว่าพร้อมสร้างครอบครัวว่าซั่นซะ
โดย
เอาก็ แบบว่า
ยังไงบ่แพ้
บ่เคยมีแฟนมาก่อนแล้วบ่
เคยมี
เคยมีบ่
โดย
บ้านเดียวกันบ่หรือว่าจั่งใด
คนละบ้าน
คนละบ้านเนาะ แต่ก็ยังบ่เคยแบบว่าสร้างครอบครัวมาก่อนเนาะ
บ่เคย
ยังเป็นสาวโสดพี่น้องเนาะสาวโสดจริงๆ แม่นบ่ตู้เวียง
แม่นนะ ยังบ่เคยมีแฟนเคยมีแฟน
มีเคยมีแต่ว่า
<laughs> แต่ว่ายังบ่เคยมีคู่ครอง
แม่น
ก็เฮากำลังจะหาให้เราอยู่
แต่ได้ แม่น
นี่ อาจสิได้เห็นในไวๆใน 3-4 เดือนนี่แหละจังหน่อยมีคนปิดใจแล้วนี่บ่ล้นดอกครับว่า
แม่นบ่
ที่บ่ล้นน้ำไม้มาน่ะรับไม้ท้ายมีคนปิดใจแล้วรอยเว้ารถนะ
แม่น
จำเด้อเพราะว่าเฮาเป็นออนไลน์ให้หลายคนนี่แหละนี่
แม่นบ่ตู้เวียง
แม่น
อืม
มีคนทางปิดเด้อจำเด้อจังหน่อย คนงามแต่เก่าปิดไว้คือผู้จังนี่เนาะ
แม่น
ก็มาถ่ายอัปเดตความงามเราชื่อนะ มาถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
แม่น
FC เรานะมันบ่ได้แม่นมีแต่ว้าวได้เบิ่งนี่ FC เนาะเดียวกับลาล่านี่เด้ผู้ใดงามเขาก็อยาก
แม่น
เบิ่งอยากติดตามนะ
อยาก แม่น
แม่นแม่น
แม่น
อยากรู้จักว่าแต่ละมื้อเฮ็ดหยังอยู่เฮ็ดหยัง
แม่น เนาะ
นะเฮาก็ไปว่า หาแต่ผู้บ่าวดอก
คือว่าสุดยอดสุดยอดตาตา
สุดยอด อ่อนเลยเนาะ
นาก็ได้เฮ็ดไว้
แม่น
นาก็ได้เฮ็ดไว้น้ำอันนั้นถ้าว่าผู้บ่าวมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ต้อง
น้ำลายบ่
นี่
หน้าเราไหน โอ้โอ้
ต้องเฮ็ดเวียกเก่งๆต้องอัน
โอ้ โอ้แผนเป็นหวัดพี่น้องเลย
ไถให้ไถนาเก่งๆ ผู้เพิ่นมีเงินตั้งแต่เพิ่นบ่ไถได้มีแต่จ้างเอาได้เนาะยืนซี่เด้อไปไถนั่นเด้อให้นั่นให้นี่เด้อ
อืม หน้าแบบไหนน่ะหน้านูนบ่คือหน้ารอง
นานูนเด้นาเรานี่
หน้านูน
<laughs> นานูนเด้ต้องหาคนมาปล่อยน้ำใส่หน้าเนี่ยว่าง่ายๆจ้ะ สูบน้ำขึ้นนะสูบน้ำขึ้นนะ
หน้านูน แม่น หน้านูนเด้อพี่น้องเอ้ย ธรรมดาหน้าลายบ่สตา
ก็บ่หลาย
แจ็คซอฟอยู่ดิ
ประมาณ100
โอ้ถือว่า
ร้อยชอบก็ถือว่าหลายนะเนาะ
หลายเติบตัวเวียง
โดย
ปีนี้เราได้200ผมก็จัก
<laughs> บ่ฮอด
ฮอดเนาะ
เออ
คือว่าฮีตคองของเงินสาวผู้ไทยนี่คือได้ยินสามีเว้านี่ว่า ถ้าว่าฮักมักกันแล้วนี่ถ้าเฮายังบ่ แต่งบ่แปลงนี่มาอยู่ร่วมกันบ่ได้บ่
โดย
อ๋อถ้าว่าเฮามาขอมานี่ชื่อนี่ยังอยู่บ่ได้ บ่คือว่าจังนั้น
อยู่บ่ได้เลย
ถ้าขอนี่อยู่ได้
ถ้าบ่คออยู่บ่ได้
อ๋อ
โดย
ครับ
แบบรักอยู่เลย
<laughs> บักอยู่ก็บ่ได้
อ๋อแบบว่าเฮาสิมาสู้มาหยังโดนนี่บ่ได้บ่
บ่ได้
โอ้ โดย ว่าสิมาสู้นี่บ่ได้
แม่น
ต้องให้งานผู้ใหญ่มาฮอดกันก่อน
โดย
เอาอย่ามาขอก่อน
โดย
ถ้ามักกันแห้งกะ
ต้องให้ผู้ใหญ่
ตกใจ
ต้องให้ผู้ใหญ่มาฮอดมาขอกันก่อน
แม่น แม่นถ้ามักแห้งกะไปนำกันน้ำลำเป็นบ่ตัวเวียง
บ่ได้แล้วดูมันผิดฮีตผิดคองเพิ่นใดเพิ่นเว้าน่ะเนาะ
โอ้ยันว่า โอ้ต่างคนต่างมักเด้
โดย
เพราะว่าอันมันสิผิดผีบ่ได้ยินเจ้ามันมีเว้าบ่
โดย
ตามฮีตเนาะตามฮีตบ้าน
ตามนี้ โดย
อืม
ผิดผีแต่ว่าเฮาอยู่ฝั่งอื่นนะเพิ่นบ่จักนะบางที แต่ว่าอยู่กรุงเทพไทยแบบนี้เด้
ได้บ่
ได้บ่
โดย คันอยู่บ่อนอื่นได้
เป็นได้
อยู่แถวบ้านนี่บ่ได้
แต่ว่าที่ แต่ละหมู่บ้านบ่คือกันเนาะ
ขลงแพงอยู่บ่
ตรงเนี้ย
ขลงนี่แพงอยู่
นะ
ขลงนี่แพงอยู่บ่บ้าน
แพงอยู่
แพงอยู่
โดย
เท่าไรแพง
ตามปกติแต่ละ
ถ้าดองเจ้านั่น
บ่แม่นตามปกติหั้นนะ
ปกติน้ำบ้าน
อยู่ในหมู่บ้านน่ะที่คลองตามหมู่บ้านน่ะ
กะ40 30 ล้าน
10 ล้าน
30-40 ล้าน
โดย
50 ล้าน
แม่น
แล้วแต่
โดย
50 60
แล้วแต่
ผู้50ล้านนี่ก็มีอยู่บนบ้าน
ก็มีอยู่
อ๋อมันขึ้นอยู่กับคนงามคนขี้ร้ายบ่คือว่าแนวใด
บ่รู้แหละอันนั้นค่ะ
บ่ฮู้คือกัน นะ มันก็ขึ้นอยู่กับมันเฮาเพิ่นโอ้ลมกันไปก่อนนี่จักเนาะ
ขึ้นกับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ
อืม
ที่ว่าเพิ่นเว้ากัน
โดย
ทางชาวต้านี่สิเอากระดองแพงบ่ ถามกระดองไว้ก่อนดิ เดี๋ยวเพิ่น FC เพิ่นจะฮู้หั้นนะ
เราบ่จักจ้ะ
บ่จัก
ต้องอัน
ก็ต้องผู้ใหญ่เนาะ
โดย
แต่ทางร้านชาวต้านี่ก็บ่อยากเอาแพงปานใดดอกเนาะ
ต้องโพส
แม่น
แต่ว่าต่างคนต่างมักกันเด้ แบบพ่อแม่หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นต้อง เป็นคนตัดสินเด้เรื่องกระดอง
เราบ่อยากเอาเขาแล้วคันว่าเรามัก
แม่นบ่ซั่นล่ะ บ่เอาเลย ธรรมดานี่โหดพี่น้อง
คันว่าคนที่เรามักได้
อารมณ์ดีได้นี่นะ
เป็นไปบ่ได้เลยเพราะว่าเป็นไปบ่ได้กับพ่อแม่
เอาแต่ทาง พ่อใหญ่น่ะเพิ่นเอาอยู่แล้ว
ผู้ใหญ่อยู่เนาะพ่อแม่เนาะเฮาต้อง
แม่น
แม่น
ตอบแทนเพิ่นนั่นแหละเนาะ ผู้เพิ่นเลี้ยงดูเฮาว่าซั่นซะ
แม่น
เลี้ยงดูตอบแทนน้ำนมของเพิ่นนั่นแหละ พ่อแม่
แม่นเฮามันบ่แม่นว่าคน แบบอันนั้นเนาะเฮามีพ่อมีแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ก็ต้องมีธรรมดาแหล้วพี่น้อง
ถ้าว่าหนุ่มไทยที่เข้ามานี่ก็คือว่า ต้องหาคนจริงนะ
จริงใจบ่
แม่นจริงใจแล้วก็จริงจังนะ
โอ้ธรรมดา
แม่น
จริงใจจริงจัง
มัน
ที่เข้ามา คุยกันเพียงแต่3 เดือน4 เดือนพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่า
สูงสุดก็5 เดือนไป
ปิดใจน้องเพิ่นได้
เออ
บ่ได้เว้าบ่ได้เลย
ปกตินี่พ่อแพทย์อันฮู้นี่ ถามแต่ละคนนี่
ปี
ครึ่งปี6 เดือนหรือว่าปีหนึ่ง
เนาะ
นี่ แต่น้องเพิ่นนี่ถือว่า รวดเร็วอยู่
เราว่าบ่อยากเว้าล้นเราว่าอันเห็นว่า ยูทูบเบอร์นะฮะเว้าล้นไปเฮิงใน YouTube แม่งเข้ามาเรื่อยเด้บ่ปิดใจจักเทื่อ
อืม
<laughs> อันนี้เฮาก็ต้องให้หาแบบว่า ถ้าว่าที่ผู้ใดเบิ่งอยู่เนาะถ้าว่าพร้อมได้อยากได้ลูกได้เมียแล้วเนาะต้องแบบว่ามาทางนี้เลยเชิญทางนี้เลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
เชิญมาทางน้องต้าเลย
โดย แบบว่าเพิ่นอยาก ได้ลงไปอยู่ไทยลงไปได้บ่
ก็ได้
ได้เนาะ
โดย
แบบว่าเพิ่นไปแบบว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังนะไปเป็นในบ้านแม่เรือนอยู่ในบ้านนี่นะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่น
แม่เป็นกับข้าวกับน้ำนี่นะ
แค่ช่ำนั้น
ได้
ได้เนาะ
โดย
เฮ็ดหยังเป็นแน่เจ้าน่ะกับข้าวนี่
<laughs>
แกงหน่อไม้
ทอดไข่เป็นอยู่บ่ต้มไข่เป็นบ่
ต้มไก่เป็น
<laughs> ต้มไข่เป็นเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
อาหารบ้านเฮากันโยขวด จีปีจีจีโฟมได้อยู่
จิโป ครัวจุกจี
จีได้อยู่พี่น้องเอ้ยก็ได้เบิดนั่นแหละน้องเพิ่นก็เนาะ
แม่นน้องเพิ่นก็เฮ็ดได้อยู่น้องเพิ่นเคยทำงานร้านอาหารเด้
เคยไปทำงานเมื่อก่อนร้านอาหารบ่
แม่น
เป็นจังได๋คือขึ้นมาซะ
ขึ้นมาพักผ่อน
หาสิขึ้นมานี่บ่
ขึ้นมาดนแล้ว
มาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมาแล้วก็พักผ่อน
โดย
ขึ้นมาช่วงเกี่ยวข้าวนี้
น้ำ
ช่วงดำนา
ช่วงดำนามาดำนาซอย
ช่วงดำนามาเฮ็ดนาเนาะเฮ็ดนาแล้วค่อยลงไป
โดย
อืม
โดย
ทางเบิ่งกัน
ยังสิลงไปอีกอยู่บ่นี่
ก็บ่แน่นอน
ก็บ่แน่เนาะ
อืม
โดย
แต่ว่าหาหนุ่มไทยพาลงไปเนาะ
โดย
<laughs> ต้องให้หนุ่มไทยพาไป
ต้องมาขอก่อนไหนยังพาลงได้
แม่นบ่
แม่น
ให้หนุ่มไทยลงไปส่งนะบ่บ่อย
อ๋อ
ว่าสิอยู่ลงไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็ให้เพิ่นลงไปส่งซื่อๆนะบ่ทันได้อันนั้นน่ะนะ
อืม
ก็แล้วแต่เพิ่นแน่นอนในเรื่องนั้นเนาะ
อ่า แล้วแต่เพิ่นคุยกันนะฮะก็บ่ฮู้นำเพิ่นคือกันเนาะ
แม่น แม่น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 บ่บ่อยเฮ็ดจั่งใดจั่งมาพบมาพ้อกับทางด้านสาวตานี่
อืม ข้อยก็เห็น YouTube เขามาหลายเขาก็เลยมาพบมาพ้อนี่แหละ
โอ้เจ้าก็เลยนัดเราบ่
บ่แล้ว
บ่ได้นัดไว้ครับ
อืม
คือมาพ้อเราซะ
เนาะเพราะว่าเฮือนเราอยู่แถวนี้
เจ้าฮู้เคยเข้ามาก่อนแล้วเนาะ
อืมเคยเข้ามาก่อนนะ
เห็นว่าเห็นแต่โทรนัดเนาะ
บ่
บ่มีไผโทรมาก่อนบ่สาวตา
ฮะ
บ่มีคนบางคนโทรมาก่อนบ่นี่
บ่
บ่มีเลยเนาะแต่เพิ่นตั้งเข้ามาเลยเนาะ
โดย โดย
มาแบบบ่ได้บอกได้ข่อยน่ะฮู้จักเรือนเพิ่นน่ะ
บ่ธรรมดาเลยเนาะ
มารถ
อืม
ธรรมดาพี่น้อง
ว่า อันหาผู้สาวให้ผู้บ่าวเนาะเฮา
แม่น
ตามตั้งแต่เพิ่นอายเพิ่นว่าบ่อยู่เด้อจ้ะต้องมา
<laughs>
จักเรือนเพิ่นน่ะก็ต้องมาแล้วแหละ
แบบว่ามาจ๊ะเอแล้วบ่ตุ
แม่
จ๊ะเอแล้วแบบว่าเปิดกล้องอยู่แล้ว
แม่
ปฏิเสธบ่ได้แบบนั้น ก็เลยโอ้ลมไปเลยแหละแบบนั้น
แนว แนวใดเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่แล้วเพิ่นบ่ได้ไปทางใด
แม่นบ่
อืม
ฉันว่า
เพิ่นเติบไปได้นี่ของเราเวียง
แม่น
เนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ลมกับตาตายังเนาะเมื่อยเลย
<laughs>
เมื่อยนั่งนะพี่น้องเอ้ย ลมกับเพิ่นนี่ก็โดนเติบพอสมควรเดี๋ยวเฮาก็จะได้ขอจบคลิปไว้
แม่น
ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาเป็นกำลัง
เป็นกำลังใจเนาะ
แม่น
ใจหวังว่าเพิ่นจะได้มีคนมาปิดใจเพิ่นไวๆ
กดไลค์กดแชร์ แม่นเป็นกำลังใจทางด้านสาวต้าพี่น้องเนาะปัจจุบันนี้อาชีพเฮ็ดหยังอยู่นะ
เนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อยู่เรือนเนาะ
โดย
อาชีพเราคือขายดอกบัว
แต่ว่า คือว่าเจ้าเห็นคนเข้ามาหลายแบบในมือทำบิดนี่เจ้าคือรู้สึกแนวใด
ตื่นเต้นปะ
<laughs> มื้อนั้นบ่
แม่น
นั่งถ่ายอยู่บัดนี้
อาย
ยัง
<laughs>
<laughs> อายแฮงก็
เอ อ สงสัยแล้ว เนาะอยากเขินๆเลยเนาะ
แม่นมันยังอาย
อารมณ์ดีเลยพี่น้องเอ้ย
อารมณ์ดีเลยสา
เราเป็นคนขี้อาย
เลย ที่แรกก็เฮาสิอยากเข้ามาเรื่อยแบบว่าคนอารมณ์ดีเด้เฮาแค่นี้เนาะเฮาเว้าเฮาก็บ่อายปานใดเนาะ
แม่น แม่น
ถ้านั่งเว้าหน้าบูดหน้าบึ้งเฮาอยากอายเด้เฮาน่ะ
คือให้บ่
แม่นมันคือให้กันโพด นะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเราบ่เว้าหยังก็ย่าเฮาเว้าผู้เดียว
โดย แม่น
แม่น
เดี๋ยว
<laughs>
โอเคเนาะ
โดยโดย
โอเค
โดย
สบายดีเด้อจ้าตะ
โดยสวัสดี
โดย
สบายดี